ไปขึ้นเหนือกันครับผมหลังจากหยุดมาหลายวันนะครับวันนี้จะไปที่ภาคเหนือนะครับผมเป็นทริปภาคเหนือ3วัน3จังหวัดนะครับผมจะมีที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ผมก็มารอทีมงานนะครับขึ้นรถตู้อยู่ที่บขส.ขอนแก่นนะครับผมนั่งรออยู่ที่อเมซอนเลยนะครับมาถึงก่อนเพื่อนเราก็ต้องมานั่งรอนะเพราะว่าเรามาจากทางไกลเนาะนะครับมาพร้อมกับอาจารย์น้อยนะครับจากปากเซนะครับผมรถตู้มาแล้วนะครับผมก็ ทยอยของขึ้นรถตู้นะครับผมประจำทีมงานอาจารย์ทักซิโดนะครับผมเรียบร้อยเสร็จสับก็ออกเดินทางนะครับผมเราก็เดินทาง บ่ายแก่ๆหน่อยนะครับผมเพราะว่ากว่าจะ เก็บทีมงานครบนะครับผมก็บ่ายแก่ๆหน่อยแล้วนะครับผมก็มุ่งหน้าเดินทางนะครับผมไปสู่ภาคเหนือนะครับผมทริปนี้นะครับวันนี้เป็นวันเดินทางนะครับไม่มีงานเพราะฉะนั้นก็ออกช้าได้นะครับผมก็ค่อยๆทยอยเดินทางไปอารมณ์ประมาณว่าค่ำไหนนอนนั่นนะครับผมปลายทางอยู่ที่เชียงรายแต่ว่าคงไม่ถึงเชียงรายหรอกนะครับเพราะว่ามัน พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับผมเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้บอกเลยว่ายังไม่มีที่พักยังไม่ได้หาที่พักเพราะว่า ค่ำไหนนอนนั่นนะครับผมเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับปวดฉี่ปวด อะไรก็แวะตามปั๊มตามอะไรไปนะครับผมเราก็เดินทางไปเรื่อยนะก็ใช้เส้นขึ้นที่ ขอนแก่นชุมแพแล้วก็มาขึ้นที่เพชรบูรณ์นะครับผมผ่านน้ำหนาวนะครับผม ก็ผ่านหลายจังหวัดเลยเหมือนกันนะครับผมพอน้ำมันใกล้หมดนะครับลงจากเขาก็เลยมาแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับผมแวะเติมน้ำมันเข้าห้องน้ำเข้าเซเว่นนะครับซื้อน้ำซื้ออาหารนะครับผมแล้วก็มาแวะ กลางทางนะครับอยู่ที่ พิษณุโลกนะครับก็เลยแวะมาหาอะไรกินกันที่ ตะวันแดงพิษณุโลกนะครับผมก็มาชมดนตรีมาพบปะทีมงานด้วยนิดหน่อยนะครับมาประมาณแป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูว่าที่พิษณุโลกบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยไปดูกันเลยครับโชว์อลังการมากๆครับ
แค่เปิดประตูเข้าไปเราเห็นภาพอายกับเขาสองคน ผู้หญิงอยู่ใต้ผู้ชายอยู่บน มองซอกคอกันอย่างได้ที แล้วกอดหลัดฟัดเหวียงจนเตียงน้องนอนมันยับอยู่ยี คันไอายมา
ทานอาหารเข้าห้องน้ำเสร็จสรรพนะครับผมก็เดินทางต่อเลยนะครับตอนนี้ ก็ประมาณ4 ทุ่มแล้วนะครับผมเราก็ปักธงว่าเดี๋ยวเราจะไปนอนที่ จังหวัดแพร่นะครับผมจังหวัดแพร่เราก็มาถึงโรงแรมที่พักเราก็โทรกันระหว่างทางนะมาถึงโรงแรมที่พักแล้วก็ เข้าที่พักนอนนะครับผมแล้วก็ตื่นสายๆหน่อยนะแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับผมมุ่งหน้าสู่เชียงรายวันนี้เป็นวันเล่นจริงแล้วนะครับผมก็ออกประมาณ 10 โมงนะครับผมทีมงานก็พักผ่อนเต็มที่คนขับรถก็พักผ่อนเต็มที่เหมือนกันนะครับที่โรงแรมที่จังหวัดแพร่แห่งนี้นะครับผมเดินทางต่อไปนะครับผมตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมขึ้นทางภาคเหนือเนี่ยก็จะนะครับผมมีบรรยากาศที่ ไม่เหมือนภาคอีสานเท่าไหร่ในหลายๆจุดนะโดยเฉพาะโซนในเมืองที่เป็นตัวบ้านตัวอะไรเนี่ยก็จะมีความเป็นภาคเหนืออย่างชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางนะครับผมก็จะ มีความเป็นภาคเหนือนะครับมีผ่าน ภูเขาบ้างนะครับผมผ่านภูเขาเนี่ยก็จะขับยากหน่อยมีฝนตกมาด้วยนะครับผมนิดหน่อยฝนตกแดดออกนะครับผม บรรยากาศให้ผมให้ดูไปด้วยนะบรรยากาศ ทั้งต้นไม้ทั้งทุ่งนาทั้งนะครับทุ่งหญ้าทั้งภูเขานะครับว่าเป็นยังไง หิวแล้วครับประมาณบ่ายโมงเราก็มาแวะทานอาหารอยู่ที่ลำปางนะครับผม ร้านนี้เคยมาทานแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมบอกเลยอร่อย มากๆเลยนะครับผมก็เลยมา ทานอีกนะครับผมสั่งเกาเหลามาทานนะครับผมติดใจเกาเหลาร้านนี้นะครับผมชื่อร้านตามนี้เลยนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมานะครับ แถวแถวลำปางแวะมาได้แล้วกันนะครับผมกินอิ่มเสร็จสับเรียบร้อยเราก็เดินทางต่อนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงพะเยาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพะเยาเดี๋ยวเราจะได้มาเล่นที่พะเยาเหมือนกันนะวันต่อไปถัดจากเชียงรายนะครับแต่วันนี้พุ่งหน้าสู่เชียงรายก่อนนะครับผมมาถึงเชียงรายแล้วนะครับผม เราก็มาเข้าที่พักก่อนนะครับผมที่พักที่เชียงรายเนี่ย เราเคยมาเล่นที่ตะวันแดงเชียงรายแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็มาพักที่โรงแรมแห่งนี้แหละนะออกเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือน บูติกนะครับอินตราเดียหน่อยนะครับผมบรรยากาศแบบโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับผม แล้วพอพักผ่อนนิดหน่อยเก็บของเสร็จสับเราก็ออกไปที่ร้านนะครับผม ที่ร้านอย่างที่บอกเราเคยมาเล่นแล้วนะครับแต่ที่แปลกไปวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มีเพิ่มเติม สิ่งของขึ้นมาบนเวทีด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางร้านเขาจัดเวทีใหม่ก็จะแคบ กว่าเดิมอีกนิดนึงมีจอ LED เข้ามานะครับผมเราก็ยืนเบียดกันหน่อยนะเพราะว่าต้องเว้นที่ว่างให้กับวงร้านแล้วก็เว้นที่ว่างให้กับ ศิลปินแล้วก็แดนเซอร์ในการทำโชว์นะครับผมด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผม sound check เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมกลับโรงแรมไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผมแล้วก็ออกมารอ standby ทำการแสดงที่ตะวันแดงนะครับผม ขี่รถเข้ามานะครับผมรถเยอะมากๆเพราะว่าบัตรหมดตั้งแต่2วันแรกนะครับผมที่ตะวันแดงเชียงรายเนี่ยโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์เลยเพราะว่า2ครั้งที่มนแคนมานะครับผมบัตรหมดตั้งแต่ 2-3 วันแรกทั้ง2ครั้งเลยนะครับผมแล้วก็คิวปีหน้านี่ก็ขอมาแล้วนี่เป็นบรรยากาศวงที่ร้านเล่นนะครับผม วงที่ร้านลงเรียบร้อยนะครับเราก็ standby เลยนะครับผมมีม่านปิดนะครับผมดีหน่อยนะปิดม่านแล้วก็เปิดไฟแล้วก็จัดของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะเราก็ standby วันนี้ใส่เสื้อถนนคนเพลินด้วยนะครับผมอย่าลืมไปฟังนะเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาตอนนี้ ยังติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน YouTube อยู่แล้วก็ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในหลายๆคลื่นวิทยุรวมถึงของระดับโลกก็ติด มาแรงเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศที่ร้านตะวันแดงเชียงรายสักหน่อยแล้วกันนะครับ
ขายได้ไง อาจจะอยู่ได้ไม่นานไง นะ ถ้าเปลี่ยนแล้วแชมเปญล่ะ ฝากคนด้วยความที่ครับ ขอบคุณครับ
ผ่านไปวันแรกครับกลับเข้าที่พักนอนพักผ่อนตื่นมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมบอกเลยว่าอาหารเช้านี่อร่อยมากๆครั้งที่แล้วก็เกือบไม่ได้ทานนะครับผมวันนี้ผมก็เลยมาจัดสลัดที่ชอบนะครับผมแล้วก็แฮมฮอทดอกนะครับไข่ดาวนะครับผมจัดแบบจัดเต็มพร้อมที่จะเดินทางต่อนะครับผมเราจะเดินทางต่อวันนี้วันที่2ของทริปภาคเหนือเราจะเดินทางไปที่จังหวัดพะเยาครับผมอำเภอเชียงคำนะครับผมเป็นงาน
ขอบคุณมากครับสวย
ฉลององค์พระนะครับผมที่จังหวัดพะเยานะครับผมบรรยากาศก็อย่างที่บอกว่าภาคเหนือเขาจะมีความแตกต่างจากภาคอีสานอยู่นิดหน่อยนะดูว่าเป็นภาคเหนือนะจะมีเทือกเขามี ระดับไต่ระดับความสูงความต่ำนะมาถึงที่พักแล้วที่โรงแรมจังหวัดพะเยานะครับผมพักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ออกเดินทางมาที่ สถานที่ทำการแสดงนะครับผมในวันนี้ อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับผมทางอาจจะแคบๆหน่อยเพราะเป็นทางหมู่บ้านนะครับผมแต่เวทีนี้ก็คือจัดเต็มนะครับวันนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะครับผมวันนี้มีศิลปินเยอะเลยนะครับผมทั้งศิลปินในพื้นที่แล้วก็ทางจากท็อปไลน์ด้วยนะครับรวมถึงพี่มนต์แคนแก่นคูนด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศในการ sound check นะครับผม sound check กลางแดดเปรี้ยงๆเลยร้อนมากๆเห็นไหมครับแสงแดดยังจ้าๆอยู่เลยนะครับช่วงแรกนี่คือต้องหาอะไรมา ปิดหัวปิดตัวอะไรเพราะว่ามันร้อนมากๆจริงๆแต่พวกเราก็เต็มที่กับการทำงานในการ set up เตรียมความพร้อมที่จะมาส่งมอบความสุขให้กับ คนที่จะมาชมในวันนี้นะครับผมบรรยากาศในการ sound check นะครับผมเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กลับโรงแรมเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ออกไปรอทำการแสดง ที่งานนะครับผมทางแคบมากๆนะครับแล้วก็ต้อง ค่อยๆเบียดกันเข้าไปดีหน่อยว่าทางที่มาตรงนี้ก็จะมีเฉพาะรถศิลปินนะครับแล้วก็รถทีมงานนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ศิลปินนะครับผมที่ขึ้นโชว์ก่อนนะครับผม แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับมีการเปิดงานจุดพลุด้วยโอ้โหอลังการมากๆนะครับผม มีบรรยากาศบนเวทีให้ดูนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมเก็บมาบางส่วนนะครับผมไปดูกันเลยครับ
ผมต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ เป็นบุญของพวกเรานะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญในครั้ง นะครับมาถึงก็ สมกับการตั้งตารอคอยนะครับขอบคุณมาก บัดอะไร ให้นางหัว
คนเยอะมากๆเต็มพื้นที่แบบเบียดกันเลยนะครับผมจบงานเราก็รีบขนของแล้วก็กลับนะครับผมไปพักผ่อนเพราะว่าเราต้องรีบนอนแล้วก็พรุ่งนี้ต้องเดินทางตั้งแต่เช้านะครับผมพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยก็ออกเดินทางตั้งแต่ตี
ให้ส่งแค่
5เลยนะครับเพื่อที่จะไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรห่างกันประมาณ7ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมที่กำแพงเพชรที่ลานชมปิง ร้าน Eagle Pub นะครับผมเดินทางเนี่ยแบบตั้งแต่เช้ามืดยังแบบถนนมืดๆอยู่เลยนะครับผมจนเดินทางไปเรื่อยจนนะครับไฟเริ่มสว่างนะครับ เราหลายๆคนก็ พักผ่อนนะครับต่อบนรถนะยกเว้นคนขับรถนะครับหรืออาจจะพักผ่อนอยู่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับเอาอันนี้เห็นไหมครับบรรยากาศหมอกลงเลยนะครับผมขนาดเป็นไม่ใช่หน้าหนาวนะครับผมแต่ว่าทางภาคเหนือเนี่ยมีหมอกด้วยนะเพราะว่าเป็นเขตภูเขานะครับผมเราก็เดินทางต่อนะครับ ผมก็เก็บบรรยากาศนะครับผมข้างทางมาให้ได้ดูเรื่อยๆเผื่อหลายๆคนจะได้อารมณ์เหมือนเดินทางไปกับพวกผมด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศ นะครับผมที่ระหว่างทางนะครับจาก พะเยาไปกำแพงเพชรก็ยังมีภูเขาอยู่เยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีรถราสัญจรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้บรรยากาศดีนะอารมณ์เหมือนเมื่อวานเลยคือแดดจ้าเลยนะครับผมแต่ต่อให้ฝนตกวันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเล่นในผับนะผับปิดนะครับผมติดแอร์ก็จะสบายใจหน่อยเดินทางมาถึงกำแพงเพชรเมืองมรดกโลกเรียบร้อยนะครับผมเราก็ มากำแพงเพชรทั้งทีเราต้องมาหาอะไรทานนะครับที่เป็นของขึ้นชื่อกำแพงเพชรนะครับผมนั่นก็คือ เฉาก๊วยชากังราวนะครับผมโอ้โห ผมจริงๆผมเพิ่งรู้ว่าเฉาก๊วยชากังราวเนี่ยอยู่ที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะมาถึงเลยก็จัดไปแก้วหนึ่งครับอร่อยเหมือนเดิมนะครับผม เราก็เดินทางต่อเข้าที่พักนะครับเพื่อจะได้พักผ่อนสักนิดหน่อยนะครับก่อนจะเดินทางไป sound check พอดีว่าเราเดินทางมาถึงเร็วนะเราก็ได้เข้าที่พักเร็วได้พักเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมวันนี้ เสร็จจากพักผ่อนนิดหน่อยนะครับผมเราก็เดินทางออกมา set up sound check นะครับที่ร้านนะครับผมโอ้โหร้านเนี่ยเป็น ผมสอบถามมาเนี่ยร้านเป็นร้านที่ทำมายังไม่ถึงปีเลยเพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเดือนธันวานะครับผมร้านเนี่ยโอ้โห อลังการแล้วก็ใช้ของมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมทั้งระบบเครื่องเสียงอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับผมเราก็เข้า set up นะครับผมโอ้โหบรรยากาศบอกเห็นไหมครับนี่ เวทีกว้างแล้วก็ยาวมากๆเลยนะครับสุดๆจริงๆนะครับผมแล้วก็จุคนได้เยอะๆเลยนะครับผมเหมาะกับการมาชมคอนเสิร์ตแล้วก็เหมาะมากที่วงคอนเสิร์ตใหญ่ๆจะมาโชว์กันนะครับผม เราก็เข้า set up เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ พร้อมที่จะทำการแสดงทำการโชว์นะครับผมในช่วงเย็นนะครับ sound check เสร็จนะครับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะครับผมเราก็เดินทางมา standby ที่ร้านนะครับรอทำการแสดง นะครับผมที่ลานชมปิงอีเกิลผับกำแพงเพชรนะครับผม ทางเข้าร้านเนี่ยจะอยู่โซน ราชภัฏกำแพงเพชรนะครับผมถ้าใครเป็นเจ้าถิ่นก็คงจะรู้ว่าอยู่แถวๆไหนนะฮะขี่ขานเข้ามาจะอยู่ข้างแม่น้ำปิงเลยก็เลยเรียกว่าลานชมปิงนะครับผมโอ้โหคนเต็มร้านเหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนกับทุกๆร้านที่ผ่านมาเลยนะครับผมทั้ง2วันที่ผ่านมาคือคนเต็มพื้นที่วันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะชาวกำแพงเพชรนี่บอกเลยไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นๆเหมือนกันนะครับผมมีบรรยากาศบนเวทีมาให้ดูด้วยบางส่วนไปดูกันเลยครับ
มาฟังเพลงล่าสุดก่อนนะ ขอบคุณครับสาวเมืองเลย วัดบอกกูจะให้หอมนะ พี่หนาจะหอมปีหน้าผมจะพาไปหอมๆเลยนะเอ้า
อันนี้มี FC มาทวง หอมแก้มจากพี่มนต์แคนนะครับบอกสัญญาไว้ว่าใช้หอมแก้มนะครับผม ก็แสดงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับที่มาชมพวกเราทั้ง3ที่เลยนะครับที่ตะวันแดงเชียงรายนะครับผมที่จังหวัดพะเยาแล้วก็ที่กำแพงเพชรนะครับผมเสร็จจากทริปภาคเหนือเราก็เดินทางกลับภาคอีสานเพื่อจะมาโชว์ที่ภาคอีสานต่อนะครับผมวันนี้พักผ่อน1วันนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเรานะครับผมครั้งต่อๆไปจะไปโชว์ที่ไหนฝากมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับมนต์แคนแบนด์แล้วก็มนต์แคนแก่นคูนแน่นอนครับผมสวัสดีครับ